สลามอะลัยกุมกะ
ค่ะอะลัยกุมสลามค่ะ
ติดกะรู้จักเพจซีรีนไหม
รู้จักค่ะ
ติดตามไหม
ติดตามค่ะ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ โอเค ส่งให้กล้องดูเลย ก็จะมี TikTok กะเล่นไหม
เล่นค่ะ แต่ยังไม่ได้ทำที
เล่น
ติดตามตอนนี้เลยได้ไหมคะ
ได้ไหมเปิดได้ไหม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
แล้วก็เราจะมีของให้กะกลับไปชิมด้วย ทุ่งอยู่ไหนอะ
รู้สึกว่าข้าวเกรียบซี
แล้วก็ฝากรีวิวให้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ฝากรีวิวด้วยนะ
ข้าวเกรียบซีรีนรู้สึกว่าติดตามเหมือนกันนะ
ไหนขอดูหน่อย
นะคะ
กดติดตามจริงใช่ไหม โอเค กดติดตามเป็นที่เรียบร้อย
นี่มีของให้กะกินกลับไปชิมที่บ้านด้วยนะคะ
ฝากรีวิวให้ด้วยนะ
ค่ะ
กะฝากรีวิวให้ด้วย
ได้เลยค่ะ
นี่ส่งให้
เอ้ย
โอเค นี่นะคะ ผู้โชคดีรายต่อไปอาจจะเป็นคุณฝากติดตามเพจของเราด้วยนะคะ
Terima kasih banyak-banyak Kak.
ค่ะเช่นกัน